เวลาเราไปยืนข้างหลังกัน
ทำไปเลย ทำไปเลยครับ ผมถ่ายวิดีโอด้วย
นั่นปลูกต้นหลักของศึกษาเหรอนั่น นั่นของอื่นเข้าไปก่อน ศึกษาเข้าท้ายรวมกัน
จากทุ่งเจปัตตภีวันนี้ มันตกไม้นะ
ตอนแห้งๆ ลงไปอ้อมมัน
ได้ลูก ได้ลูก
ดูเลขกอง ดูเลขกองเชียร์ข้างล่าง
นี่ต่อก่อน อันนี้นี่ยังอยู่ต้นนั่น เอานี่ของท่าน สต.
มั่งแต่เนาะ เออ อย่าไปบังต้นไม้เลย
ผมถ่ายวิดีโอครับ
อันนั้นกล้องนั้นวิดีโอนะคะ อันนี้ภาพนิ่ง
ช่วย ร่วมช่วย ร่วมช่วย
ก่อนนะ ไอ้ตัวป่วยนี่
ของเรารดน้ำก่อน
ไหนยกจัดไปครับ ใช่ ป่าเดียวคมอยู่เลย
โอเคค่ะ
ประธาน และที่รุ่นๆ ต้องไม่เอาใส่ด้วย
ต้นไม้บังน้องเหมียว
ใส่ไปสักนิด
จะใครจะเข้าไปได้ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ ก้อยไปเร็ว ก้อยมาแล้วค่ะ หนึ่ง สอง
พี่ไม่เก็บทีกัน
เอาพี่เล็กเอาให้ครบเลย
แกไปไหนแล้ว
วิทย์ วิทย์
ก้อยเข้าไปด้วยก็ได้
ยิ้มมองกล้องค่ะ หนึ่ง สอง สาม ครับ
ต้นนี้ตัวเองจำไม่ได้ แล้วไหนเลขาหนุ่ม โอเคค่ะ